เอาล่ะสวัสดีทุกคนนะจ๊ะวันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox เนาะส่วนใน map นี้เนี่ยเราจะต้องประกอบรถนะคะเพื่อเอาไปต่อสู้นะคะแบบจึ้งๆเลยนะคะอันนี้เขาให้ประกอบอะไรเอ่ยเอามาใส่ตามที่พี่เขาบอกไปเลยนะคะกดถูกไปเลยค่ะนี่เหรอรถมีหนามแหลมๆนะคะคุณผู้ชมนี่เลยของพี่ด้านซ้ายอุ้ยมันมีอะไรอ่ะมันยิงได้นะคะนี่เลยค่ะเจาะโค้งด้านซ้ายมันนะคะจังหวะนี้ถอยหลังไปแล้วยังไงต่อคะเอาตูดดันไปเลยค่ะตูดฉลมแล้วไงนะคะอุ้ยไม่สามารถจัดการมันได้หรอกโอ้ my god ดูแป๊บหนึ่งหุ่นยนต์ทำลายล้างโอ้โหมันทำลายล้างคันอื่นนะคะโชคดีที่ไม่ได้ทำลายล้างคันพี่ก็ชนะไปนะคะเวล2กันเลยนะครับผมได้มา50เพชรครับผู้ชมนะคะเปิดกล่องมาได้อะไรครับผมขออุปกรณ์อ้าวโถยังไม่ทันได้เห็นเลยคุณผู้ชมได้อะไรวะโอ้โหได้ของมาเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมเอามาเดี๋ยวนะต้องต่ออะไรล่ะอันนี้ต่ออ๋อเพิ่มทำให้รถใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็เพิ่มค้อนไปเลยนะคะแบบจึงๆเนาะติดมีดด้วยคุณผู้ชมตึ๊บนี่มีทั้งค้อนมีทั้งมีดว่ะแล้วก็ติดล้อไปเลยคุณผู้ชมนะคะล้อเล็กก็ต้องมีนะจ๊ะได้แค่นี้หรออันนี้สามารถติดอีกได้อีกปะวะอันนี้ดาวเดียวอ่ะติดได้ไหมไม่ได้แล้วโอเคอะพอละนะคะพอ เราต้องไปสู้กับใครอ่ะคุณผู้ชม กดตรงนี้นะคะมาสุ่มนะจ๊ะมันเลยตืมตามมึงเจอค้อนทุบหัวหน่อยค่ะได้ข่าวว่าปวดหัวใช่ไหมคะมาเดี๋ยวพี่ทุบให้สมองให้เข้ากันนะคะจะได้หายปวดหัวเนาะ เฮ้ยเรามันเจ๋งจริงว่ะคุณผู้ชมมาสู้แบบต่อเนื่องครับผมมาสิครับผมเอนะครับผมอะไรจะเอาเหล็กมาทิ่มพี่หรอครับน้องไม่ได้ครับผมนี่สู้พี่ไม่ได้หรอกครับ สู้กันแบบต่อเนื่องนะคะสู้เหมือนร้อนเงินเนาะอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะอะไรอ่ะนี่เราอัปเกรดอะไรวะ เดี๋ยวนะอ่ะสู้ต่อไปคุณผู้ชมนะคะหุ้ยมันมีสองปืนยังไงคะมึงเจอค้อนทุบหน่อยค่ะค้อนสายฟ้าไอ้น้องทุบทีเดียวสมองไหลครับผมรู้จักเปล่า <laughs> โหดว่ะ เอามาเขาเรียกว่าอะไรเอาค้อนออกคุณผู้ชมจ้าเอาค้อนออกอ่ะเดี๋ยวนะตอนอะไรยังไงผสมไปนะครับปึ๊บอัปเกรดหรออัปเกรดค้อนอ๋อมีการอัปเกรดค้อนนะคะ โอเคอัปเกรดค้อนนะคะโดยการเอาสิ่งของอันอื่นมาอัปเกรดแทนนะคะลุยเลยป้าลุยเลยแล้วกันคุณผู้ชมจ๋าเดี๋ยวนะเขามีระบบ VVP นะคะ เราสามารถต่อสู้กับคนอื่นได้นะคะแต่พี่คิดว่ารถกากๆอย่างพี่ยังไม่สามารถสู้กับใครได้นะคะเอามาแต่งรถกันสักหน่อยคุณผู้ชมจ๋า มีหมัดด้วยหรอแต่ว่าดาวเดียวนะคะไม่รู้มันจะแรงหรือเปล่าเนี่ย อ้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งน้องฉันยังไม่ได้เริ่มเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วสู้กับใครเนี่ยยังไม่ได้แต่งรถเลยทำไมรีบไปไหนเดี๋ยวโอตายแล้วสู้กับใครวะเนี่ยนะคะแต่ว่าเลือดของพี่เยอะฝ่าไงคุณผู้ชมอ้าวชิบหายแพ้ได้ไงวะเนี่ยฉันก็ยังไม่ได้แต่งรถแต่งอะไรเลยคุณพระ ไม่รู้ว่าอันนี้ดีกว่าคุณผู้ชมนะคะทรงนี้เหมาะกว่าจ้าบกว่านะคะต่อไปก็เติมล้อนะคะล้อไหนดีวะ ล้อ ล้อหน้าแล้วกัน ต่อไปล้อหลังนะคะ เลิศแบบนี้ล่ะ นี่เลยค่ะต้องใช้ค้อนเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะค้อนตัวเก่งของเรา พร้อมมีดติดมีดติดอาวุธนะคะ ใครจะสู้มาพร้อมสู้ท้าชนนะคะ มาเลยค่ะโอ้ยเดี๋ยวนะไอ้น้องคนนี้มันมีสองค้อนคุณผู้ชมสองค้อนแล้วไงคะพี่สามารถงัดหน้าขึ้นมาแล้วก็ทุบต่อได้ค่ะ มาเปิดกล่องกันเลยค่ะคุณผู้ชมจ๋ามาเลยลุ้นกันค่ะเอ้ยได้แล้ววะได้น็อตนะคะ คืออะไรอะอัปเกรดน็อตไปคุณผู้ชมอ๋อเดี๋ยวนะน็อตมันสามารถใช้ในการเปลี่ยนสุ่มคู่ต่อสู้ได้นะคะผมไม่น่ากดเลยว่ะคุณผู้ชมเสียดายของนะคะมาพี่สู้ได้อยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมน้องยิงใครอ่ะน้องพยายามจะยิงล้อพี่อย่างนั้นหรอฮะล้อพี่มันแข็งแกร่งยิ่งกว่าเหล็กอีกนั่นน้องพี่บอกไว้ก่อนเปิดกล่องมาค่ะเจิบได้น็อตเหมือนเดิมไหวไหมคุณผู้ชมเลือด166นะคะพี่คิดว่าพี่ไหวอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้รถคันนี้มันมีสเตย์ปั๊มมาเลยวะเนี่ยทำไมมันไวขึ้นโอ้โหเดี๋ยวนะใครชนะอ่ะฉันชนะค่ะ ทำทรงเหมือนจะเก่งเนาะกันลุยกันยาวๆเลยละกันคุณผู้ชมจ๋าช่วงนี้จะต้องฟาร์มจะต้องหาเงินหาอะไรนะคะเพื่ออัปเกรดอัพยศนะคะนี่เพื่อไต่เต้าเนาะเวล3นะคุณผู้ชมเวล3แล้วได้อะไรครับคุณผู้ชม ได้น็อตมา 1,000 ได้เพชร50 อันนะคะและได้กล่องด้วยว่ะ มาขออาวุธแบบจึ้งๆนี่คืออะไรอย่าโล่หรือเปล่านะคะอันนี้ได้อาวุธใหม่อันนี้อะไรเทอร์โบ เดี๋ยวก่อนนะของเดิมปะเนี่ย เหมือนจะของเดิมไหมอุ้ยอะไรอะแบตเตอรี่นะคะ3ดาวได้ทุกอย่างอย่าง3ดาวคุณผู้ชมเราก็มาอัปเกรดรถกันหน่อยนะครับผมอันนี้อะไรอะอันนี้ล้อนะเอาเป็นล้อหน้าแล้วกันนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราเปลี่ยนล้อด้วยปะอัพให้เหมือนกันให้หมดนะคะจ๊ะไม่รู้จะเหมาะหรือเปล่าเราก็ลองอัปเกรดกันไปเลยขึ้นคอแล้วกู อันนี้คืออะไรคะปืนมันคือปืนเนาะเอาตรงนี้ดีกว่าคุณผู้ชมปืนไว้ตรงนี้นะ ลองสว่านไหมคุณผู้ชมสว่าน2ดาวนะคะเพิ่งได้มาแบบสดๆอุ้ยเดี๋ยวนะอันนี้3ดาวหรอเอามาบาเหอะ3ดาวนะคะอะไรดาวเยอะๆก็เอาไว้ก่อนนะคะ เพื่ออะไรวะ อ่ะจึงใจยังคุณผู้ชมจึงใจยังอ่ะเดี๋ยวก่อนนะอันนี้3ดาวนี่อ่ะเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะอ้าวเปลี่ยนทีเดียวหมดเลยหรอแล้วก็แบตเตอรี่นะคะอะไรวะคืออะไรคุณผู้ชมอาใส่ไปนะคะแล้วไงต่อ ต้องมาต่อล้อใหม่นะคะอันนี้ล้อ3ดาวคุณผู้ชมนะคะเมื่อกี้ทำไมพี่ไม่เห็นน่ะ เดี๋ยวก่อนนะพี่แล้วก็พี่ก็จะใส่ล้อใหญ่ดีกว่านะคะอันนี้น่าจะเหมาะสุดนะคะ แล้วก็ปืนอันไหนดีตรงนี้แล้วกันนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ติดตั้งอาวุธไปเลยนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะปืนพี่ขอย้ายมาตรงนี้แบบนี้แหละนะคะ แล้วก็ค้อนด้านหลังละกัน หวังว่าจะไม่เละนะคะ หวังว่าจะไปได้สวยนะครับนี่มา ไปเลยแล้วก็คู่ต่อสู้ของเรานะคะแหมสู้ได้สบายนะคะคุณผู้ชมจ๋าอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะอุ้ยซบนี่ค่ะมีตัวถังแล้วก็มีตัวยิงค่ะจังหวะนี้พี่ยิงซ้ำโอ้พี่ไม่โอ้พี่ยิงซ้ำนะคะ อันนี้มีวงล้อนะคะหมุนฟรีได้1อันนะขอจึงๆแต่ไม่คาดหวังนี่มันยังไงคะเฮ้ยอะไร VIP หรอเฮ้ยโอ้โหเกือบได้ VIP นะคะ โหอะไรครับเนี่ยเปิดกล่องมาได้อะไรโอ้ได้คอร์ส1ดาวนะคะพักก่อนเนาะ ไปลุยกันต่อพี่สู้ได้อย่างสบายนะคะพี่บอกเลยพี่จิ้มทีเดียวคือก็ไปแล้วน้องคิดผิดแล้วที่มีคู่ต่อสู้เป็นพี่นะนี่ยกขึ้นแล้วจิ้มต่อเฮ้ยรถอันนี้มันจ้าบว่ะคุณผู้ชมสีม่วงจ้าบว่ะโคตรสวยคุณผู้ชมอยากได้ว่ะ อันนี้อะไร อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋ออู่ซ่อมนะคะอู่ซ่อมเพื่ออะไรอ่ะเรากดตรงนู้นก็ได้ไหมอ่ะมาคุณผู้ชมจ๋าเลือด200นะคะพี่สู้ได้อย่างสบายค่ะมาเลยครับผมนี่จังหวะนี้ทุบซ้ำเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้คอร์นี่มันไม่โดนนะคะจังหวะนี้ยกขึ้นแล้วทุบซ้ำนี่ค่ะนี่คือการติดอาวุธที่ทรงพลังสุดๆตัวแม่อย่างเรานะคะจะต้องสู้อย่างทรงพลังและมีอำนาจค่ะบอกก่อนจังหวะนี้ก็สู้ต่อไม่รีรอแล้วก็ไม่รอรีนะคะเฮ้ยไอ้น้องมันเอาที่ทิ่มตัวมันแกนว่ะตัวมันแกนมันมะขามป้อมแต่มันก็ทำอะไรเราไม่ได้นะคะจิ้มมะขามป้อมอย่างฟินๆบอกเลยน้องโอ้โหเลือด184หนูจะเอาอะไรมาสู้กับแม่ลูกฮะพี่จิ้มทีเดียวหนูก็ไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถพลิกล็อกได้โอ้ my god ไม่น่ามันหน้าเลยอะโอ้ยฉันโดนจิ้มตูดไหมนะคะโอ้โหฉันโดนเลเซอร์จังหวะนี้เลเซอร์บี้มาแต่ว่าพี่ก็สามารถเอามันลงนะคะโอ้โหเกือบแล้วค่ะ เรียกได้ว่าประมาทไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ อันนี้มันเป็นรถแบบว่าทรงแบบยังไงอะทรงแฉลบโอ้โหแรงเวอร์นะคะคุณผู้ชมนะคะอุ้ยนี่ค่ะยกแล้วทุบนี่คือท่าไม้ตายของพี่เองนะคะยกแล้วทุบเอาล่ะทุกคนจ๋าวันนี้นะคะเราจะมาสร้างรถ4ดาวนะคะเมื่อกี้อัปเกรดเวลไปแล้วนะคะคุณผู้ชมจ๋าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทรงรถดีไหมคุณผู้ชมเอาเป็นทรงนี้มั้งไหมทรงแหลมกระบังนะคะแหลมพุงเหลากระหลาบเหลาเลยนะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นกล่องอะไรก็ไม่รู้หัวใจนะคะ ช่วยอะไรได้ล่ะโอเคใส่ไปเชิบนี่แล้วไงต่อคะอ๋อสามารถวางได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ล้อ4ดาวต้องมาแล้วคุณผู้ชมจ๋าเดี๋ยวก่อนนะมีอีกปะ ตรงนี้มีอีกไหมอ่ะไม่มีแล้วหรอมีนี่ด้วยว่าที่ต่อยนะคะที่ต่อยมวยนะคะเอามาเปิ๊บติดไปเลยค่ะเพราะว่ายังไม่เคยติดเลยนะคะเดี๋ยวล้อไม่ค่อยเหมาะว่ะคุณผู้ชมมาออกดีกว่า เอาเป็นล้อใหญ่ดีไหมอ่ะโอเคล้อใหญ่เอาตั้งข้างหลังแล้วกันนะคะคุณผู้ชม นี่แบบนี้แหละนะคะเลิศแบบนี้แหละเอาปืนใหญ่ติดต่อคุณผู้ชมจ๋านะคะติดตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันจะสวยค่ะดูก่อนปืนใหญ่อันนี้ดีกว่าคุณผู้ชม3ดาวนะคะ อัปเกรดปืนใหญ่สักหน่อยคุณผู้ชมโดยการเอาอุปกรณ์อันเก่านะคะมาผสมกันนะคะนี่แบบนี้แหละนะอันนี้3ดาวค่ะไม่ได้ใช้แล้วเนาะก็เอาอัปเกรดไปค่ะมาเริ่มเลยค่ะโอ้โหค่าเลือดนี่ของเรานี่เยอะสุดนะคะปุ๊บนี่เป็นงานเป็นการพุ่งมีการพุ่งจังหวะนี้อุ้ยชิบหายแล้วไม่ได้ติดอาวุธว่ะแต่ว่าปืนเรายังยิงอยู่นะคะยังยิงอัดหน้าไอ้น้องคนนี้อยู่ เรียบร้อยค่ะพี่อยากรู้ไอ้นวมนี่มันช่วยอะไรวะช่วยทำให้ไวขึ้นหรอหรือยังไงนี่ค่าพลังนะคะเลือด300ค่าพลัง76นะคะโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะค่าพลังเยอะมากอ๋อพี่ติดอาวุธมาแบบ อาวุธมันไม่ค่อยเลิศนะคะค่าพลังมันก็เลยน้อยโอ้ตอนนี้โดนตุยตูดค่ะโอ้ยฉันโดนตุยตูดค่ะช่วยด้วยนะคะลำแสงเลเซอร์จัดการมันฉันว่าฉันโดนจัดการ เอาใหม่ค่ะคุณผู้ชมโอ้ยโดนไม่เอา สู้ใหม่คุณผู้ชมโอ้โหติดตั้งอาวุธแบบนี้คือเหลวเป๋วนะคะไม่เอาไอ้นวมเนี่ยไม่เก่งเลยค่ะกระจอกนะคะ นี่ค่ะค้อนสี่ดาวค่ะไอ้น้องเจอค้อนสี่ดาวพี่หน่อยเป็นไงเอาติดตั้งไม่ได้หรอทำไมอ่ะเอาล้อมันใหญ่คุณผู้ชมล้อน่าจะใหญ่กว่าล้อน่าจะใหญ่ไปนะคะคุณผู้ชมอ้าวไม่ได้อีกนะคะต้องเอานี้ออกก่อนเอามาติดไปนะคะแบบนี้แหละเลิศแต่ว่าปืนก็ใช้ไม่ได้ไง เอาไงดีด่ะ ล้อนี้ไปอันนี้ล้อเล็กไปนะคะมัวตัวแล้วนะคะตอนนี้จังหวะนี้ไปค่ะลุยค่ะเรดโก้ค่ะจุ๊บนี่มีการผลักดันพุ่งเหล่านะคะจังหวะนี้ต่อยหลังคาไปเลยเดี๋ยวพี่เปลี่ยนทรงรถบ้างไปคุณผู้ชมนะคะแบบนี้แหละ แบบนี้แหละคุณผู้ชมนะคะเปลี่ยนบ้างอะไรบ้างเนาะ แล้วก็ค้อนอันไหนดีค้อนอยู่อันนี้นะคะแล้วก็ปืนสามารถติดตั้งได้ปะเนี่ย อุ้ยติดตั้งไม่ได้ว่ะ ถ้าแบบนี้ติดมีดไว้ข้างใต้ได้ป่าวะอันนี้หรอต้องติดตรงนี้นะคะคุณผู้ชมอันนี้แหลมหรอติดได้ปะปึ๊บไม่ได้นะคะไม่สามารถติดได้เนาะ แล้วก็นี่ค่ะล้อนี่เพิ่มพลังโจมตีคุณผู้ชมไปล้อเล็กข้างใหญ่ข้างนะคะคือปวดหัวไปหมดคุณผู้ชม มาเริ่มเลยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมจ๋า อาจจะแบบโอ๊ยชอบโอ้โหโดนทิ่มท้องโอ้โหฉันโดนทิ่มท้องโอ้โหฉันโดนทิ่มท้องนะคะโอ้โหค่าพลังน้อยแต่ว่าสามารถจัดการมันได้นะคะ ทำไมค่าพลังมันน้อยจังวะคุณผู้ชมพี่สามารถอัปเกรดนะคะได้เปล่าวะไม่ได้มันมีหนามทิ่มแหลมจึ๊บนี่ค่ะยังไงเจอค้อนพี่หน่อยน้องเป็นไงนะคะตีเบาแต่ว่าเลือดเยอะนี่ยังไงก็ชนะค่ะฮ่าฮ่าวิอันนี้สูสีคุณผู้ชมตีกันแบบสูสีนะคะกินกันไม่ลงคงกันไม่อยู่แต่ไม่มีใครไปเพราะพี่ไม่ยอมแพ้นี่ค่ะโอ้โหเส้นยาแดงผ่าแปดนะคะอีกนิดเดียวพี่ก็จะตุยละ พี่ว่าพี่เปลี่ยนทรงรถดีกว่าคุณผู้ชมนี้เป็นขนมสลับปะไอ้นี่เป็นมันนะคะ รถทรงมันคุณผู้ชมนี่ค่ะติดทั้งค้อนติดทั้งสว่านเลยนะคะบอกเลยว่าจึ้งค่ะนี่ล่ะนะคะไปอัปเกรดได้ไหมอ่ะเอาเชิญอัปเกรดไปนะคะอัปเกรดอาวุธของฉันนะคะเพิ่มความแข็งแกร่งนะคะปึ๊บนี่อ้าวอัพไม่ได้แล้วหรอ มาค่ะลุยนะคะโอ้โหเดี๋ยวกันนะนี่ไงอุ้ยมันมีปืนว่ะมันมีปืนว่ะคุณผู้ชมยังไงปืนทำอะไรพี่ได้น้องนี่พลังโจมตีของพี่คือแบบล้นหลานะคะบอกก่อนอุ้ยอันนี้พลังชีวิตสูสีกันนะคะแต่ว่าพี่ตีแรงเวอร์นะคะบอกก่อนตีแรงเวอร์อุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บอุ้ยมันมีไอ้หนามแหลมๆคุณผู้ชมนะคะ3อันเลยมันติด3อันคุณผู้ชมโอ้โห เราจะติดตั้งตามมันดีไหมคุณผู้ชมน่าสนอยู่นะคุณผู้ชมนะคะลองติดตั้งอาวุธแบบมันไหมคุณผู้ชมนะคะเอาไอ้หนามแหลมเนี่ยติดตั้งไปนะคะ2อันเลยนะคะอันนี้แหละเดี๋ยวนะ มันจะได้ปะเนี่ยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนทรงรถบอกคุณผู้ชมจังหวะนี้ต้องเอาเป็นทรงแหลมแบบนี้ไหมติดไปค่ะอีกอันหนึ่งได้ปะเนี่ยฮะติด2อันนะคะรอบการบ้าน1กลุ่มเนาะปืนติดได้ปะเนี่ยนะคะอยากติดปืนว่ะ ติดปืนปะข้างหลังได้ไหมข้างหลังไม่สามารถติดได้เสียใจจังเลยอ่ะอันนี้ติดได้ปะวะ นะคะค้อนไม่ได้อีกอันนี้น้องคืออะไร เทโบหรอเตตัสเทโบเตตัสนะคะเอามา ไปรุยค่ะ my god อันนี้เขาติดปืน2อันปะเนี่ยนี่ค่ะเจาะเขาเจาะนี่โอ้โห โคตรแรงคุณผู้ชมติด2อันนะคะเราได้เกียร์ละเราได้ความเกรียนแล้วคุณผู้ชมนะคะอ๋อไอตัวนั้นมันจะทำให้เราพุ่งเข้ามาเร็วขึ้นนะคะไอตัวด้านหลังนะคะเรียกได้ว่าโหโคตรเกรียนคุณผู้ชมอาวุธอันนี้นะคะ สู้กันแบบยาวๆคุณผู้ชมนะคะนี่ค่ะอันนี้เลือดสูสีค่ะแต่ความแรงของเรามันจึ้งเกินไป PVP หน่อยไหมคุณผู้ชมเอามาไป PVP หน่อยมาเริ่มเลยนะคะถ้าตีชนะเราก็ได้ของขวัญนะคุณผู้ชมนะเอามารอเลยโอ้เดี๋ยวก่อนนะอะไรวะน้องไม่ติดอาวุธอ่ะเอ้าอะไรอะน้องเขาลืมติดอาวุธหรือเปล่าเนี่ยไอ้นี่ตึงอยู่คุณผู้ชมเลือดเยอะเวอร์นะคะเดี๋ยวสู้ได้ปะเนี่ยจึกเลยทิ่มเลยทิ่มเลยค่ะแล้วมันมีเกาะบาเรียอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหยอมเลยค่ะ มันน่าจะเวลเยอะมากกว่าเราหรือเปล่าไม่รู้แม่ตัวตึงว่ะ เจอตัวตึงว่ะคุณผู้ชมนะคะอันนี้พอสู้ได้ปะวะอาจจะสู้ได้ จี้มันลูกจี้มันแบบนั้นอุ้ยจี้มันโดนผลักว่ะอุ้ยโดนผลักว่ะโดนผลักคุณผู้ชมโอ้โห อะไรครับเนี่ยไม่ไหวบอกไหวคุณผู้ชมอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะคะเจอแต่ตึงๆว่ะเจอแต่ตัวตึงๆคุณผู้ชมไงเอาไงน้องทิมตาลโอ้ยเดี๋ยวก่อนมันไม่ไฟฟ้า มันซื้ออะไรมาวะมันทำยังไงเนี่ยคุณผู้ชมนะคะโอ้เสมอหรอ โหเป็นการต่อสู้ที่ตึงตังละมากเลยนะคะเนี่ยเสมอสุด อันนี้เป็นการต่อสู้แบบไหนเอ่ยไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชมปึ้งเฮ้ยมันมีคนออกมาว่ะ มันมีคนออกมาจากนอกรถด้วยนะคะคุณผู้ชมไปสู้กันยาวๆค่ะอันนี้เฮ้ยมีคนออกมานะคะคุณผู้ชมเฮ้ยแล้วมันมีอะไรล่ะอ้าว แล้วทำให้ฉันถอยหลังไปคุณผู้ชมจะสู้กันยังไงล่ะเราจะต้องรอให้สายฟ้าตัดสินนะคะโดนตุยหลังแบบนี้ไม่ไหวค่ะเฮ้ยโดนดันเฉยอ้าวเรียบร้อยโอ้โห ไปเราไปเก็บเวลคุณผู้ชมจะเวล5แล้วคุณผู้ชมมาจิ้มหน้าแบบรัวๆนะคะ จิ้มหน้าแบบรัวๆเวล4เวล5โอ้โห ตอนนี้ของเรานะคะเพิ่มเวลมาละนะคะแต่ว่าเพชรเอาไปทำอะไรอ่ะเอามาเปิดกล่องหน่อยคุณผู้ชมได้อะไรคะเปิดล้อ5ดาวค่ะอันนี้หมัด5ดาวสว่าน5ดาวรถ5ดาวอันนี้ก็5 4ดาวเท่าไหร่วะ4ดาวคุณผู้ชมนะคะเลิศเลิศค่ะ ไปค่ะยาวไป เปลี่ยนดีกว่าคุณผู้ชมนะคะเปลี่ยนการต่อสู้ใหม่นะคะอันนี้ก็ กี่ดาวเนี่ย5ดาวนะคะเลือดเยอะขึ้นนะคะคุณผู้ชมอันนี้ล้อ5ดาวนะคะจัดไปเลยละกันนะครับผมพี่ว่าปืนสำคัญนะคะคุณผู้ชม ปืนที่สำคัญมากๆคุณผู้ชมติดเอาไว้กล้องหลังละกันนะจ๊ะ ไอตัวนี้ก็สำคัญคุณผู้ชมจ๋าไอเนี้ยไอตัวเนี้ยนะคะตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะช่วยไถ่นะคะน้องช่วยไถ่เนาะค้อนนี่ก็จึ้งจริงแต่ว่าสว่านนี่ก็ไม่เคยใช้เนาะสว่านมันไม่ถึงอ่ะคุณผู้ชมมันไม่ถึง เอาค้อนมาละกันจังหวะนี้นะคะ อันนี้อะไรช่วยอะไรได้ ปึ๊บตีตรงนี้ไม่ได้นะคะเต็มแค่นี้ก็พอแล้วป้าคุณผู้ชมป่ะลุยกันดีกว่านะคะไปค่ะนะคะตอนนี้อาวุธหลากหลายขึ้นนะคะตีถอยหลังนี่ขอนี่จึ้งจริงค่ะคุณผู้ชมเอาเรามาสู้แบบนี้ใหม่คุณผู้ชมชิงแชมป์ถ้วยนะคะ ชิงแชมป์ถ้วยโอลิมปิกมาเริ่มใหม่คุณผู้ชมจ๋า ไปลุยค่ะอุ้ยเดี๋ยวก่อนปืนยิงไปไหนอะปืนยิงไปไหนคะจังหวะนี้ถ่ายขึ้นนะคะ มาไอ้รถคันนี้เกียนค่ะมันสร้างเนี่ยมันสร้างไอ้นี่ขึ้นมาบอกคุณผู้ชมมันจะให้เราถ่ายขึ้นไปนะคะแต่จังหวะนี้เรามีขวานนี่คะเรามีขวานไงสกัดมันได้มาต่อไปนะคะสู้กับไอ้เด็กอุ้ยเดี๋ยวก่อนอะไรวะน่ะโอ้โหมันมีพลังอะไรวะคุณผู้ชมพลังป้องกันค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าปืนเราไม่โดนปืนโดนไปแล้ว 3-4 ดอกจังหวะนี้ลุยค่ะต่อไปนะคะลุงคนนี้ค่ะหน้าตากวนตีนมากเลยสวัสดีอุ้ยอุ้ยคุณพระช่วยค้อนตีมันลูกค้อนมัน ตีมันค้อนตีมันลูกเรียบร้อยสวยต่อไปนะคะสู้กับโอ้โหชิบหายแล้ว3ปืนโอ้โห3ปืนเลยคุณผู้ชมนะคะค้อนค้อนน้ำมันค้อนน้ำมันลูกปืนเดียวก็สู้ได้ลูกเรียบร้อยเฮ้ยได้มา200เพชรนะคะจบในการ สู้ชิงแชมป์นะคะเฮ้ยเวล6เลยเหรอ เฮ้ยเป็นการต่อสู้ที่เวลเพิ่มไวมากคุณผู้ชมจ้ะอันนี้อะไรอ่ะอาวุธใหม่คุณผู้ชม เราได้อาวุธใหม่นะคะไปเปิดกล่องมาคุณผู้ชมปึ๊บอะไรจะดาวเขียววะ นะคะอ๋อรถเราเป็นสีเขียวแล้วคุณผู้ชมนะคะ เอามาดูซิคุณผู้ชมรถตอนนี้เราเป็นสีเขียวแล้วนะคะ ทำไมมันถอยหลังล่ะทำไมเป็นรถถอยหลังอ่ะไม่เข้าใจทำไมมันเป็นรถถอยหลังอ่ะทำไมเป็นงี้งง อ่ะเรามีล้อคุณผู้ชมจ๋านี่ล้ออะไรล่ะล้อหน้าไหมล้อหลังนะคะ ไปล้อหน้าล้อหลังสีไม่เหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเก๋ๆนะคะ ปืนนี่สำคัญคุณผู้ชมอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะติดอาวุธได้แค่อันเดียววะเอ้ยค้อนนะคะค้อนนี่พี่ชอบสุดๆนะคะมา ค้อนเขียวค่ะอันนี้อะไรมาปึ๊บ มารุยจังหวะนี้คุณผู้ชมดูซิว่าจะสู้ใครได้ไหมนะคะไปครับผมนี่ปึ๊บนี่พี่ทุกคนนะสู้ไม่ไหวว่ะโอ้โห นี่มันด้านหลังไงคุณผู้ชมอะไรวะอุตส่าห์ได้ของมาใหม่นะคะแต่ว่าล้อโอ้ย นะคะเศร้าว่ะทำไมเป็นด้านหลังวะอ๋อมันสามารถปรับได้คุณผู้ชมนะคะแต่ว่ารถเนี่ยมันปรับได้ไหมเนี่ยรถปรับไม่ได้มันน่าเศร้าใจว่ะ เอามาใช้รถทรงนี้ดีกว่าคุณผู้ชมนะคะยังไม่เคยใช้เลยอ่ะ อันนี้อะไรใส่ด้วยกันได้ปะหัวใจนะคะใส่ไปเลยเพิ่มอะไรล่ะไม่รู้แล้วก็เพิ่มล้อหลังนะคะอ่ะเดี๋ยวนะอันนี้อะไรอ่ะ นี่ค่ะอันนี้เลยนะคะติดตรงนี้เนาะ อันนี้สว่านหรอติดตรงไหนวะไม่ได้ว่ะไม่ได้มันติดตรงนี้ไม่ได้อ่ะตัวยกค่ะตัวยกนะคะ ต่อไปปืนนะคะคุณผู้ชมจ๋านี่ติดไปอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ แล้วนั้นใช้ไม่ได้เลยหรออันนี้ติดด้านหลังนะคะ นี่แบบนี้ละกันคุณผู้ชมอันสุดท้ายนี่ติดทาโบเตตัสได้ไหมติดได้ก็สวยดีครับผมนะคะสวยเลยอะแดปกันนะจ๊ะเอามาลุยกับพี่ลุยกับพี่อาจจะอุ้ยโดนยิงด้านหลังไอ้นี่ทรงแบนว่ะทำทรงแบนแต่ก็โดนนะเนาะอุ้ยปืนแรงเอ้ยขอแรงนะครับคุณผู้ชม ค้อนพี่แรงมากคุณผู้ชมจังหวะนี้ไปเรียนกันต่อกับผมนะครับปึ๊บไม่พูดมากจังหวะนี้ตีซ้ำตีซ้อนตีซ่อนเงื่อนนะคะจังหวะนี้เรียบร้อยสวยมาสู้ชิงแชมป์ต่อไหมคุณผู้ชมโอ้โหจะสู้ใครได้วะเนี่ย จะสู้ใครได้แล้วดูแต่ละคนนะคะเอามา ลองดูนะคะแชมป์เฉินแชมป์อุ้ยโดนไม่ยิงปืนอุ้ยแรงโว้นะคะสู้ไม่ไหวคุณผู้ชมนะคะ แล้วรถคันสีเขียวได้มาก็ใช้ไม่ได้มันเป็นรถหลัง เว้ยเหนื่อยเว้ยเหนื่อยจริงๆเอาล่ะทุกคนวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะใครอยากเล่นเกมนี้ก็ไปเล่นกันได้นะคะวันนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่ part หน้านะจ๊ะปุยปุย